บ้า yup. นชไปแท้เน so yep oh, um uh ี่โกหกให้ได้โกกีกันเด็ก็ไเด็กมันจะนีลำรองได้โต้เด็กมาอ๋อชีเป็นบาอย่างงี้แท้ก็แท้เขาจะได้เงินยุบเจ้ามาเนยก้บังให้นี่ลำเด็กพวกบ้านนี่นี่พวกบ้นนี้เออก็เอาเอาเพียดนะเอาเพียรพูกชนีก็ปกให้จอนปกให้ข้อบังคับข้บังคับเอาบ้านบ้าแท้ก็คักแน่นี่ละ เดกกบบานได้ว่กุกิกพุนโนเด็กกุกจิตถึงน่ะน่ะอไปเดินไปลักเด่มมันได้ี่งนั่นเหิอเดินไปกุ๊กกิตนเดินไปกุ๊กจิตเฮ้ยดิมันคตรยำเบาอยู่จู่ๆจู่ๆจู่จก็ไม่รูนใคคอยหายไ่รแม่เาแ้ก็้วก็คอยได้เอาเอาเอาแจวบุญกับแจวนี่เ่บอให้เนจ ว่าให้เะรเช่นรว่เจ้าพอบานมาเบื่งนี่เจ้ารักไปอันนี้เอ้ยรักใครมัคือรักที่เจ้าเจ้าก็พูดเชือกชนนี้เชือกนึ่งเจ้ามาจากเล่มเป็นชายกุกจิกบ้าอะไรนี่เอาไปใช้เจ้าเป็นสุ๊กจิกเป็นพด่นเดีีพ่นองทาังงกุ๊กจิง พอกับง y y u t u b e ขอมาเินยงใจใจกันโดดเองเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องไงเนาะเพิมเติมกะโอ้พี่น้องไงเนาะมาอ่าเห็ดเถียงน้องจ้อยแต่เกิดปัญหาครับอ่าจะคของดินข้างนาค่างเดนว่าอ่าจากเห็ดเลยพื้นที่ียังเห็นได้พี่น้องไงเนาะเอามีแต่ว่าแกเพิ่นเคลียร์กันน้อเพียงเนาะบ้าน

เด็กกุกจิด่ะนิไปดินไปลักเดมันได้อะนะนะดินไปกุกิคนเดินไปกุกิเดินไปดมันคตรจะเบาเอยู่คือไอเปล่าจ้เาก็แม่ให้คยหายไม่ได้เเนวันลก็้เอาเขาเอาเอาแจ้พุ่นกับแจ้ด่วยว่าบอกให้เช่นเจ้าพอมาบึงนี่เจ้าลักไปอันนี้

บสิวาเบอ่งกับพอบานมาังผังยัหลักและจะมาถือโไงไพไพเป็นคนผังหักตัวนั่นธมิดบอกบอกไม่ไงยงโดนพอบานบุญบุกทองเจ้าพ่ได้มาเบอหลักนี่ยเจ้าพ่อเงิน่ัชอม่แม่พอกนะเจ้าเจ้าาเบิ่งแล้วนะ่จคคขใครชิดล้เจ้ามาบเลยเจ้าเป็นเจ้าของเลยเนาะ

xăm ได้ này này. <laughs> đấy anh hương รายผม nhang ช้อกบ่ตําละกาด แมนแมนแต่กี้มันฮอดพี่มุ่งนี่นะแต่กี้มีอยู่กอ่อนน้ไม้พยาบ้านก้อนหนึ่งแพามาปลูกแค่น้ไม้จักนะก้อนสองรอดก้อนน้ำไม้นะก้อนสองรอดบ่แม่เห็นปะเข้าพูดเลยว่า,า,า,าถึงทีมรอดมันสิเป็นประเด็นมามันสิยงีย้ยเงีเดี๋ยวมาปลูกใช่แบบกันดอกขันแดดเนี้ยนั่นแนวนี้นน เฮ้ยนมามาเฮ็ดต้อนเฮ็ดดีใช่กับมาคุดเหนาะคณะอ่ามานั่นมาคุดเหนาอคณะเห็ดายก็น้โธเนาะโส่ดิแอบดาไปหาป้านแบบนี้เนาะมันมันมันโมเมนต์อยู่ด้วตัวนี้นะ รักตัวนี่เข้ามานี่นะบ่รักน้อยนี่ิาฟัังแต่กี้มันสิมีอักนก่อไม้ไผยบ้านพราะต้องช่วยมีก่อนึงอยู่นี่ตะกี้ก่อไม้ไผยบ้านอันนี้มามามานั่นนะ่ะมาปลูกไม้ไนะอัล่าปลูกไม้นี่เขาแตะกี้มันมีอยู่พี่เนาะมันโมเมนต์เข้ามันเข้ามาพี่บัด เบิได้แล้วมันเกับปลูกบัวได้พี่อนเนี่ยทแมนี okay. ่เจียมีก่อนไมมอยู่ก่อนหนึ่งน้ำนีเขาก้นนอกแต่ก้นนอกแต่ก้นนอกแต่ขึ้นมาปลูกไหมเขาก้นนอกเด้อเขาก้นนอกเด้อ้น่าหน่อยบัวได้ก็โศกันนาดีเนาะ nó, cháu cứ hiện như bao, <sharp inhale> như <sharp inhale> <qua> <sharp inhale> theo <sharp inhale> <sharp inhale> nà, này đây thấy gì, đứng khom mắt nó đã bật đây và gì

Trời vạch nói phun y lục vinh anh nói chuyện với anh nói chuyện với nói chuyện với anh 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 nói chuyện cùng cùng đây rồi cùng cùng đây rồi không chú Cam Si ba khảo ma nữa cũng men rồi đó đấy มันทีมันเป็นตด้ว่าบันทีนั่นอยู่บ่อ้ัน างนั่นเด้ฮะพุกะดียงมาสิบ้าน็บ่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทาตีนกันเด้อเนาะาไปนไปเนาะไปเนดเนาไปนา bọn giải đáp giải đáp bọn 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 giải จะเอาเข้ามาบ้านเข้ามาเบิ่งน้ำรถมันดีเฉยจช่ได้ชดี่ยวโย่เป็นการเห็นเลเื้อแล้วเอามาเกเออเื่อเอาบ้านเอาอเลยให้ทุกวันก็ต้อหาเรายืมหัวเมืองกับบริบูตเอาบ่วมาเนาะเอาชามีไหมบางคนบุกจะเป็นแต่คือจะผิวใสต้องมีความบุกฮะจะงบึงน้ำใบขนาดนั้นเนาะบึงแบบขนาดขนาดนั้นเนาะโซ่ดี บอลรักตัวนี้มันี่ยในที่ที่ผได้เข้ามาพี่ชอบรักตัวนี้คุดไปยังแค่วาจีอันนั้นแล้วอันนั้นของเราคิดว่าจีได้ยหมดเออบอลจีเทียงนั่นแหละว่า๋อจะเอาไปใช้นั้นแต่ก่อนเอาไหมเขาก็ยังเอาขึ้นมาปลูกอยู่คันพี่มันตอนแล้วป้าว่ามันทำมาพันเอาเอาดินมาพังเทียงสี่กำลังสิบคนนี้พี่อืม จะน oh, e <ination noises> ้อยสิ <BU Y ERE> ่พ <rat> ัง <peng> ร <beach> ักนี่่อยู่พี่บ่บ่ได้เนยเนาะ จอดีเนาะเที่นอดาวกุกตัวนี้แล้วรอมันกุกตัวหมดอาไรเกลือเมื่อไรเห็ดดนไลเห็ดนั่นนูนแล้วมีแต่เอาวกุกไม้นี่ออกนี่เห็ดขึ้นเลยเพิ่งออกมาพี่มันเข่ามาบุพี่ฮอดพี่ดอกดินดาวน่ะ

กาน้ำทเขาใช้แล้วเทียงนี่เขาใแล้นมบกเขาเขาเลาเหมืงงนี่เหงดนนี้เาพกมาเคลียรมือมือใหม่เ่กาลาท่านี้ก็มากกเกือยอยู่อย่รจ่อืแล้วอี่ปีบแล้วมันอยก็บอกว่ามันชิดเลยแล้วบนี่อขนันกัอดวาไไ้แล้ว มันหาากแน่นเนาะว้าวอัน <hum> แ wow, ่งว้าวลายไปได้เลยบุราว่าอยากมาเป็นข้อค่วมเทียงดินดอนกับภายได้อันนี้นะกออยู่ลูแลเขาด้ยตุ่นมีอกไอุ้กบ้าเดินายพอนา ว้ากันว่าดใกับผมนี่แหลกันวากันห้ามพ้นแล้วมาจูใจอดอดหนเยเเอายดมือเดยเ เพราะฉะนั้นผู้ผู้ขายให้เฮาแหนคำนั้นก็คำผิดก็แม่นผู้นั้นผิดได้ชุมเฮาบ่ได้ผิดใดเราเป็นคนขายอันนี้คือว่าบ่แม่นดินพ่อของน้องจ้อยได้เฮาซื้อใหม่เด้อได้ดินนีน่ะเฮาซื้อดินใหม่เด้อได้เฮาบ่ได้นั่นดคนที่ขายบ่แม่นวนายเจ้า้เนาะอ่าเราแทไม้เฮานั่นแต่กจิั่นซี่มสรักแลนตัวนี้ เปตอีตไมันิเนจ้ีไปาเจ้าน่ไมาแบบานี้านี้มันอเมนเรามันต้องเอาหมดได้มันไม่จะคนนี่ชามค้นเอามามันชมันซึ้บ่อนนี้ว่าเราวัดจะเอาขึ้นไปตามคณะไปไปเชตามให้หน้าฮานบอกักเล่นี่หนาสไปฟังเจแมันนี้กนี้เป็อามาที่บายย่เจ้า เดได้เออดูเงนเงาไปบุ้นบ่อโอ้ทำเนี้ขบวนว่างลุกังกบลาวเออเราพังตามเดีชื่อนี่มันกระกลายขึ้นมาเนื้อแต่เขาบเวานี่นี่ฮะเด็เปลี่ยน้วตอไม่ไมนั่นเออตอม่ตอนม่ต้นนั้นตันนั้นมันมันวงขึ้นเนือยามันนะบอเออนี่ต้นนั้น่ต้นนั้นไม่มีันเอดแต่มันกวงมเลยกนาบุนบ้าน่ะขงนบากบนาี่มือเท่หต้องเอาจะคองดินกันหนา อันนี้อันพายนี่ก็โตขนาดเลยแล้วฮะแด,น<อ>ด่นก็โตเดนไม่เข้าผัดมันก็แพงความร้าวอยู่แล้วในบ้านนั่นแท้ครับเขาเขาคิดว่าจะพุ่นมาเลยชัยลักนี้เพราะแต่กี้แต่กี้อันนี้มันโมเมนต์นั่นน้เพราะอ่แต่กี้อ่ะคันวังนั่นมันอยู่พี่บัดน,นี้เขาลุดนะลุดบ่เหาะเท่าบ่อยากให้ดินตกไปทางพุ่นแต่กี้มันอยากอยู่ลุ่มพี่บาน,นี้อ่าตอนเฮามาลุดนะ ถามเขาเจ้าของในบ้านผ้าชีบ้านต้องถามดินนิตรกับอะไรคำว่า,าไปรุดนั่นคำว่าไปรุดตกลงมาดินแล้วลายแล้วให้เช่าให้หได้นี่นะดินเจ้าดินแถวร้อนหรือว่าดินในตัวมาสามคนเนาะของนี้ดินตัวนี้ฮันปะว่าภัยตัวนี้กับเพนวินมันบครบดอกตัวนี้กับเพนวินก็ครบเลนบ่ดินถึงมุนห้าให้ตามันออกจะโชว์ลุชามันนะของของเจ้าอะไรมันตะลักนะไม่ใช่นี่บ่แตะลักนั่นใทยโพลอันนี้รับทางนั่นใิ่ดอกอันนี้เลยเ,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 เข,ข้าเลยคันหน้าเนาะว่านั่น เออน้นแล้วมาใช่นี่รักตันนั้นนี่นี่รากพังขึ้นเนื้อมันดอกมันดีเออใส่กระลักมันโลกดมันนี้นั่นละเ้าทาจะกดน้ายามันดัก็เอาชินานับัเอาอเดยล่ะตัวเอาตัวนี้ได้บ่ตัวนี้กัพังนี่่อ้วมโทนได้แลน เอาอะไรเนาะไปไหีเนาะไราซื้อเปลี่านบักอูี่จปไมกรคอนแล้วบักนี่กลงบักอูนี่บักลงปิดนปดนิดนิอยแต่ว่าก็ไปมเิตม้องใจรักนั่นเอมันบอกพูดบุบน่นั่งโยบายบอไรพวก จะจ้าครับผมรักแดงจะแท้ได้เลยมันเป็นต่อไม้เลยนะทางรักแดงกายไม่ได้เพรว่าแบบบ่อน้ำมันเจ้าของเพิ่งเกิเสียชีวิตไปแล้วมันยังง่ายได้แบบนอกไปสิอ่ามันบอกว่ามันบอกคือเรายังอยู่เลย

không biết đấy không biết gì cả cái gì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  cái เอาแล้วกมีแต่ว่าให้เอาอาน้องจ้อยมาเบิ่งอีกเพราะว่าเฮาซื้อดินต่อจากลาวลยคําว่าบ่ฮอดพี่นี่กมีแต่ว่าลาสิอ่า หยับทางหลายทางนึงให้หรือว่าทางเถิงมัยังให้เรื่องของเราอัพว่าสเฮาปคนซื้อเนาะนะแต่เคลียร์อานงจ้อยเข้ามาแม่นเข้ามาเคลียร์กันเดดวงเดนกับเดนแ่ว่าเคลียร์บ่ได้คืออันอานงจ้อยส่งเงินนไปตนั่นเพราะว่าเฮาเฮาถาเอาแต่ดินเนาะ เพราะว่าเอาเอาบุกเขียได้แมนเอาบุกเขียเอาเป็นคนซื้อน้ำเพิดเพิดเป็นคนขายเขาเขาเป็นคนเคียเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยตืนออกเข่งออกขาคือกลัวเจ้าของดินเขาเขาเป็นคนปิดแมนแมนเขาต้องต้องเขียนแบบที้ตอนี้นะช่วงนี้เขาเขาต้องยับยับยับปุ๊กทำไได้หรือว่าจะเอาคลวงก้นนี่บ่เึ็นว่าอะไรกลวงบ่เดี๋ยวเราลงพูดมันลงไปอยู่ไฮน่าพฟทบ่ น้องไปเขาเขาตอกตอกตอกมตูตูกนดูตกันอย่างามเห็นาหาามเนปวเอาปลวมกัได้พว่ามันมาโมเมนกูบินี่กูบิันเลยคือว่าหายขาเคลียเคลียกันมาเลยเว่าช่วงอาอาลงจอยกัว่าแต่รักนี่ฮักูบินี่แล้วก็รั้นสขี้ขายนะช่วงคนจะขายมันซื้อท่าแหละมันบ่หายข้าเคลียกันเลย เอาเอาโบเกี่ยวเอาเป็คนโบเกี <go van es> <go van es> ่ยวได้เอาโบได้ยาวายเสียนมาเขาก็บเอยากสร้างเรื่องสร้างเรื่องสร้างเหล้าใส่บ้านเซเมืองอะนะแต่เมืองม่แต่เจ้าข้าดินกับเจ้าข้าดินเคี่ยวกันเองเอาเขาเขาเขาโบสั่งเอาไงถ้าเอาแต่ดินเดียถ้าว่าบบได้ตามตำบางทีที่บอกกันก่อนไม่แต่ผลส่งเงินเราขึ้นส่งเงินขึ้นเท่ามือหนึ่งตั้งส่องขายดันหาพันดันนี่หาพัน เอาเงินเอาได้นอาเวชด้เอาบได้ว bon ่าอย่างมากว่ากว่าควมกับผู้ใดได้เอาเอาเอาหาอีกกว่กันจะตั้งจ่สั่งจะสี่เฮ้ยหาได้หาหเรือว่าเขาเนี่เป็นคนกแข่งออกขาเป็นคนพิดเขาหากระดิ่งเอาถ้าเอาเต็มถ้าบู้ดก็ส่งเงินเขาคืนนี่ผัวเขาผัวมันมีบทเรียนตัวนี้ลาลายายาหยาดินยาหงกันะวผูจะคายก็ผู้จซื ผู้ขายกู้สีไปเลยดินไหวกะแล้วมามีปัญหากันกะยากเขาถ่าแต่ดินคุณโบได้กะให้เขาส่งเงินคืนคือวอาไงโบได้ก็ง้อตัวหนึ่งก็เอาตับ่อนั่งกะอ่าอ่าบอนได้บอนหนึ่งโดเลอันให้เราหยับขึ้นเทิงกูเออสักก็เอาเอาให้หนึ่งทุกคนตังบอนนะเอาตังบอนนี่นั่นโดได้ตัวนี้

ลาแล้วว่าเขามามอดพี่บอกกินะวังรักเลยวงรักระวังพังเลยแต่ว่าห้ามบ่บ่ให้ไผปลูกกอนไม้รนยังใชเริ่อกทันทันคูมาอย่างเจ้าฝ่ากอนไม้นั่นมันยังชิใงญ่ไปมือหนาได้แต่ปลูกชจังน้อยบัดทางข้างนี้จนเขาบัดอ้ากอนไม้นี่บัดย่างอีก บอวบัวเียวบับี่ชบชอมากบ่อนบบอนบักรอัวละเชานเลยบอ่เอาเอาข้งันสัตว์มันนี่วันนี้มันมรมีใคุกเน้อสัตว์มันนี่ตอนใครมันก็มีรักเ้บ่นหนเนาะเออมีมีหัวหัวเลยรักไหจะสันี่ยไม่สัตม่ดบ้ ไม่ไปชากันมปจ้ะเอาไม่ชากันจะดีมีแต่ถ่านให้อาน้องจ้อยแห่งได้มาเคลียเฮ้าไปเลยนะให้เราเคลียเองเลาวทางนี้กับบาบบเมนทางนั้นกับบาบบเมนห่วยมวยจักควมชิวาได้เนาะ โสดพอาะแล้วไม่งเนี่ยนะเนาะโอ้ยมันวบาวก็มันวบาวง่ายว่าวับผู้ตายไปแล้วแต่มันวบาวเนี้ยมันมีผู้ต่อว่าได้เป็นตายไปเลยเสียไปเลยมีแต่คนรอบขังนั่นหนึ่งมาจะอาเป็นเด็กน้อยแห้งแล้ว กเสร็จมเป๊ะเป๊ะเป้ะเสร็จเจนเจ้าคนี่มีแต่นานรอดจะจายไม้ใช่ตัวนี้เราะวาเขาฉีดสิบตัวกนอดี๋ยวเดียว่าว่าราคาราคากินไปถึงดินดีแล้วเวนมัก็นายลถมามาโนได้รอเฮ้กนมันกินกอเ

มันได้จ <Jung net> ังนะไหวมันเป็นโฮมก่อนได้จังห้านลงตั้งเสาตั้งยังขึ้นก่อน นี่บอกรถ้ามาเป็นตวนี่นั่นมือถือรถก็มาตุนนี่บอลแห้งว่าเข้าไปในพุ่นนี่แล้วมือนี่ต่อพวกเขาปะฮะทำทรงอะแปดอันนี้เลขันยังใหญ่โหดเลย เราพี่น้องนี่แหละพี่น้องเไยปัญหาเกิดขึ้นวันนั้นแด้ตัวน,น,ตนี่นี่แหละเห็นวัดศิมาเฮตคดีวัานั่นอีวัดนี้ความสรีวานัมเขาอ่าผู้ซื้อกบบมีแต่สิ้หายทางเจ้าของดินเ,นเนพิ่นมาเคลียร์กันพี่น้องไงเนาะ ผิดพลาดก็ต้องกบขอโทษขอไปน้ำเอฟซีลายพี่น้องสำหรับคลิปนี้่าเวี่ยงเองกะสีดำลาพม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแหงบัจุกูจุคนเนาะอ่ะขอกาวขมาสบายดีพี่น้องเนาะ